ไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอกโว้ย ทำเท่าที่เราไหวก็พอ ชีวิตเนี้ยมันอีกยาวไกล ฝืนมากไปมันก็มีแต่กดดัน ทำแค่พอกำลัง เดี๋ยวสักวันมันก็ดีขึ้นเอง ไม่ต้องโชว์ใครว่าเก่ง เน้นทำให้ดีในทุกๆวัน เหนื่อยท้อก็สำคัญ ปล่อยมัน แค่เราไม่ถอย แค่นี้ก็สุดแล้วเว้ย สู้ๆเว้ย
หนังสือเล่มเดิมขึ้นมา